นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Toyota Fortuner Legender 2.8 4WD หลังจากที่เปิดตัว Toyota Fortuner พร้อมกับ Toyota Hilux Revo Reco ไปเมื่อต้นเดือนมิถุนายน ทางบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัด ได้จัดกิจกรรมทดลองสมรรถนะของรถอเนกประสงค์ PPV ยอดนิยมรุ่นล่าสุดอย่าง Toyota Fortuner Legender 2.8 4WD ซึ่งเป็นรุ่นท็อปโมเดล สำหรับ Toyota Fortuner เปิดตัวรุ่นมาตรฐานก่อนโดยแยกเป็น 3 รุ่นย่อยกับเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตรเท่านั้น ตามด้วยรุ่นตกแต่งพิเศษหรือ Legender ที่เผยโฉมตัวจริงในช่วงปลายเดือนมิถุนายน และพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าที่สั่งจองไว้ในเดือนสิงหาคม โดยในรุ่นนี้มีแยกย่อยออกมาเป็น 4 รุ่น มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร และ 2.8 ลิตร ซึ่งในรุ่นนี้จะมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างไปจากรุ่นมาตรฐาน ที่เรื่องของดีไซน์ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รวมถึงเทคโนโลยีล้ำที่บรรจุเข้ามาครบทุกชนิดกับรุ่น Legender ชนิดที่เห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน ส่วนเรื่องของสมรรถนะครั้งนี้จะพูดถึงเฉพาะ Toyota Fortuner Legender 2.8 4WD เท่านั้น และแน่นอนว่ามีความพิเศษกว่าปกติ รูปแบบในการทดลองขับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ในรูปแบบการทดลองสมรรถนะในครั้งนี้ เริ่มจากการขับปกติบนถนนหลวงที่มีการจราจรติดขัดบ้าง ขยับบ้าง เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สิ่งนี้ที่ทำให้สัมผัสได้ขณะนั้นก็คือ ความคล่องตัวและความสะดวกสบายเมื่อต้องใช้พวงมาลัยมากกว่าปกติ บวกกับมุมมองพิเศษแบบ 3D ผ่านจอกลางที่ได้รับภาพมาจากกล้อง 360 องศา แต่มีเงื่อนไขที่ว่าต้องใช้ความเร็วต่ำ ต่างจากการวิ่งไวด้วยความเร็วสูง พวงมาลัยมีการปรับตัวอัตโนมัติ ทำงานพร้อมระบบเบรก ทำให้หน่วงกลับอัตโนมัติ เรียกว่าระบบ LDA เมื่อรถวิ่งออกนอกเลน ต้องบอกว่าแรงดึงพวงมาลัยแรงไม่น้อย ซึ่งก็ต้องปรับตัวกันระยะหนึ่ง เมื่อปรับตัวเข้ากับรถได้แล้ว ก็ทำให้รู้ว่าพวงมาลัยที่ปรับค่าใหม่นี้ทำงานได้อย่างดีน่าตกใจ มีความแม่นยำสูง ราบรื่น เบาแรงเลยทีเดียว แน่นอนว่าปลอดภัยขึ้นกว่าเดิมมาก และในการวิ่งบนถนนหลวงนี้ยังได้ทดลองใช้ระบบ Dynamic Radar Cruise Control ที่ปรับตั้งความเร็วได้อย่างง่ายดาย ระบบทำงานราบรื่นและรวดเร็ว ที่สำคัญแม่นยำ ต้องบอกว่าระบบการทำงานภายใต้มาตรฐานความปลอดภัยมือใหม่นี้ หรือ Toyota Safety Sense ที่จะถูกบรรจุภายในรถรุ่นใหม่ของ Toyota สมราคา และภายในภาคหน้าระบบความปลอดภัยนี้ จะถูกนำมาใช้กับรถ Toyota ทุกรุ่นอย่างแน่นอน เปลี่ยนไปที่เรื่องของพลังในการขับเคลื่อน ในรุ่นนี้ยังคงเป็นที่น่าพอใจสำหรับเครื่องยนต์ 1GD FTV ขนาด 2.8 ลิตร 2,755 ซีซี ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ในส่วนของฮาร์ดแวร์ใหม่ หมายความว่าเครื่องยนต์สามารถรองรับการปรับแต่งเพิ่มได้มากกว่า โดยมีวินัยสำคัญคือความแข็งแรงทนทานของชิ้นส่วนภายในมากขึ้น จุดเด่นคือการเพิ่มเพลาปรับสมดุล ส่งผลให้เครื่องยนต์ทำงานได้เสถียรมากขึ้น โดยเฉพาะรอบเครื่องสูง การขับแบบปกติกับเครื่องยนต์สเปคเดิมจากโรงงานก็ตอบสนองได้ดีอยู่แล้ว แม้ในช่วงที่ต้องการอัตราเร่งแบบทันทีทันใด ก็ทำได้ค่อนข้างดี แต่สิ่งที่น่าจะพูดไว้ว่าโดดเด่นก็คืออัตราเร่งในช่วง Mid Speed การส่งต่อกำลังทำได้ดี แรงบิดมีให้ใช้งานได้ต่อเนื่อง ส่วนหนึ่งมาจากการปรับให้เครื่องยนต์สร้างแรงบิดสูง ตั้งแต่รอบต่ำที่ 1,600 รอบต่อนาทีขึ้นไป ซึ่งจะส่งผลให้เห็นได้ชัดเจนในช่วงจังหวะนี้ แน่นอนว่าช่วงเร่งแซง ช่วงความเร็วสูง และกระชั้นชิด ปลอดภัยมากขึ้น มั่นใจมากขึ้นด้วย และสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดถึงมากเป็นพิเศษเลยก็คือ ระบบเบรกที่ปรับปรุงมาได้ดีสำหรับรุ่นนี้ ปกติแล้วรถที่มีขนาดรูปร่างใหญ่และค่อนข้างสูง บวกกับขนาดล้อที่ใหญ่ถึง 20 นิ้ว ต้องประสบกับการโยนตัวเมื่อเบรกหนัก แต่ Toyota Fortuner Legender 2.8 4WD ใหม่นี้ มีอาการน้อยมาก แม้ว่าจะเบรกแบบกระทันหัน และค่อนข้างหนักมาก ต้องบอกว่าเรื่องนี้มีผลต่อความปลอดภัยไม่น้อยเลยทีเดียว ต้องยกความดีให้กับระบบป้องกันล้อล็อก ABS และระบบกระจายแรงเบรก EBD รวมไปถึงระบบเสริมแรงเบรก BA รวมถึงระบบช่วงล่างที่ใช้สเปคเดียวกับรุ่น TRD และอย่างที่บอกไปข้างต้นว่า การทดลองสมรรถนะในครั้งนี้มีความพิเศษกว่า เพราะมีการวิ่งในรูปแบบออฟโรดที่เกินกว่ารถปกติจะวิ่งผ่านได้ ทำให้เห็นถึงประสิทธิภาพของระบบการขับเคลื่อนได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะระบบ DSC ที่ทางโตโยต้าได้นำเสนอไว้ก่อนหน้า ตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกต้องบอกเลยว่าทำงานได้ละเอียดมาก อย่างที่นำเสนอจริง รวมถึงระบบ ATRC ที่ทำให้การขับผ่านอุปสรรคในครั้งนี้ได้แม่นยำ ไม่ยากสำหรับระบบนี้จะทำงานภายใต้โหมด L4 หรือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่ความเร็วต่ำเท่านั้น หรือพูดง่ายๆเลยก็คือต้องขับช้าเพื่อไปให้เร็ว บนพื้นที่ทุรกันดารในการใช้โหมด L4 รอบนี้ รอบเครื่องยนต์จะลงมาให้เหลือเพียง 680 รอบต่อนาที ซึ่งจะทำให้การใช้รอบเครื่องเกินความจำเป็นลดลง พูดให้เข้าใจง่ายเลยก็คือลดอาการล้อหมุนฟรีได้มากขึ้น ซึ่งจริงแล้วรถรุ่นนี้มีระบบ TRC ให้ใช้งานอยู่แล้ว ยังถือว่าไม่ครอบคลุมกับรูปแบบการใช้งานทั้งหมด โดยเฉพาะงานลุยหนักๆกว่าปกติ ในโหมดการขับนี้ยังมีภาพกราฟิกขององศาล้อเมื่อหมุนพวงมาลัย ช่วยให้รู้ว่าขณะนั้นล้ออยู่หมุนไปทางไหน ต้องบอกว่าทางนี้ได้ทดลองสมรรถนะครบทุกรูปแบบในการใช้งานแบบปกติ และเกินกว่าการใช้งานทั่วไป รวมถึงได้สัมผัสกับอรรถประโยชน์ที่รถรุ่นนี้เพิ่งจะมีให้อย่างครบถ้วน สมกับเป็นรถอเนกประสงค์ยอดนิยมอันดับต้นๆ นอกจากนี้เรื่องของดีไซน์ก็มีการปรับให้ทันสมัยมากขึ้น มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงการตกแต่งภายในห้องโดยสารให้สปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิม จนแทบจะพลิกโฉมใหม่ในความหรูหราแบบเดิมไปเลย สรุปว่า Toyota Fortuner Legender 2.8 4WD ที่ได้ลองทดสอบสมรรถนะในครั้งนี้ แม้ว่าจะมีข้อดีมากขึ้น แต่ก็ยังมีข้อด้อยที่ไม่ถึงกับเสีย ซึ่งนับเป็นเรื่องใหญ่คือตัวถังรุ่นนี้จะยังคงเป็น GOA ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดิมที่ขึ้นชื่อของ Toyota อยู่ แต่ก็ต้องรอกันต่อไปในอนาคต ซึ่งแน่นอนว่าชาวเราที่ได้เห็น Fortuner ในโครงสร้างของ TNGA เต็มระบบในอนาคตอันใกล้ รวมไปถึงระบบการทำงานในบางส่วนที่ยังไม่เสถียรราบรื่นมากนัก การดีไซน์นับว่าลงตัวมากขึ้น มีความโฉบเฉี่ยว แม้จะปรับเพียงแค่บางส่วน รวมถึงการจัดวางอุปกรณ์ภายในและการตกแต่งที่ยังขาดเกินไปบางส่วนเท่านั้น ก็หวังว่าการนำเสนอเรื่องราวการทดลองสมรรถนะของ Toyota Fortuner Legender 2.8 4WD รุ่นใหม่ล่าสุดนี้จะเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจไม่มากก็น้อย ในส่วน Toyota Fortuner 2020 รุ่นมาตรฐานมี 3 รุ่นย่อย 2.4G เกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาอยู่ที่ 1,494,000 บาท 2.4V เกียร์อัตโนมัติ ราคาอยู่ที่ 1,424,000 บาท 2.4G เกียร์อัตโนมัติ ราคาอยู่ที่ 1,319,000 บาท Toyota Fortuner Legender มี 4 รุ่นย่อย 1. 2.8 Legender เกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาอยู่ที่ 1,839,000 บาท 2.8 Legender เกียร์อัตโนมัติ ราคาอยู่ที่ 1,769,000 บาท 2.4 Legender เกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาอยู่ที่ 1,634,000 บาท และรุ่นสุดท้าย 2.4 Legender เกียร์อัตโนมัติ ราคาอยู่ที่ 1,564,000 บาท